เนี่ยก็คือน้องมาเบลวงพิกซี่นั่นเอง ชาวเกาหลีได้ตั้งฉายาให้เธอว่าเป็นจิ้งจอกเมืองไทยที่ตกหัวใจแฟนๆ ซึ่งคำว่าจิ้งจอกเนี่ยชาวเกาหลีจะนิยมใช้ชมคนที่มีความสวยเฉี่ยวๆแบบโดดเด่นไม่มีจริงค่ะ เช่นคาริน่าหรือว่าเยจี ซึ่งคลิปที่โด่งดังเป็นไวรัลในเกาหลีก็คือคลิปนี้ค่ะ มียอดวิวกว่า สองแสน ใน ไอ จี ซึ่งคอมเมนต์ก็ได้พูดถึงเธอในแง่ดีค่ะ ทั้งฉันเป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ตกหลุมรักซะแล้วว่า ถ้าเดบิวต์ที่เกาหลีเธอคงจะโด่งดังเหมือนกับลิซ่า ขนาดนี้น่าจะทำให้คนไทยแตกตื่นกันมากเลยไม่ใช่หรอ ผู้หญิงไทยน่ะสวยจริงๆนะ ตอนที่อยู่กรุงเทพเพื่อนฉันหน้าเล็กเท่ากำปั้นเลย ขาก็ยาวสมส่วน สืบทอดมาทางพันธุกรรม ถ้าคนนี้เดบิวต์ในเกาหลีนะ แตกแตนแน่ ความสูงสุดยอดเลย นี่มันคนดังจากสวรรค์ มี ไอ จี ไหมโคตรสวยเลย ไม่สิ แต่เป็นเพราะว่าเป็นคนไทยเลยมีสัดส่วนที่ดีหรือเปล่า ทั้งผอมสวยแขนขายาวทุกคนเลย จริงๆนะ ดูเหมือนจะมีแต่คนแบบนี้เท่านั้น ทั้งแบมแบม ชิกิต้า มินนี่ ลิซ่า แล้วก็เต็น พวกเขาทั้งหมดเนี่ยมีหุ่นที่ดีมากจริงๆ